สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงทงลงทายอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ สวัสดี เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่จ้า
ครับ มาพี่น้องมา
ไป พี่น้องมาหลุนเลย
มีใช้ไล่ความเด้อพี่น้องเด้อ
ลายสกอตเพิ่นว่า ไปว่าสิมานหลายบ่มื้อนี้ สิได้หลายบ่หม้อมื้อนี้เนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เออคือว่ากินหญ้า ว้าย ถามตัวทองมาถามข่อยขึ้น แล้วเราไปหาหยังมา ไปตาทองยางหอดไก่นะ ไปหลุนเลยพี่น้อง ตาทอง ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปลุยต่อไป ทำมาหากิน เรื่อยๆพี่น้อง โอ้แดดก็ฮ้อน ก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็เย็นโอ้ตาทองลงไปแล้ว
มีสองอย่างเด้อพี่น้องมา
อ่ะ ฮ้อนแล้ว
เปิดหาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เห็นบ่ตาทอง
โอ้ยห้อยห้อยบื้นบ่ บื้นไปทางใดมืด ปลาเข็งพี่น้อง
ตัวแรกแหกหมาน อืมสองตัว
ดินจะแต่แต่แต่ไปทางใดพี่น้อง ว้า ลงดุดหายไปทางใดนี่ดิพี่น้อง
อืมอืมปลาสลิด
เขาหู้คือกันบ่ป่า
ปลาสลิด อืม อืม นี่อยู่ทางไหนแต่แต่แต่อยู่
ดินอยู่รอบป่านี่บ่ ไห้
คุคุคุ
อย่าล่มเด้อกูเอ้ย
โอ้พุ่นได้พุ่นได้พุ่นพุ่นมืดไปทางพุ่น
นี่
พุ่นพุ่นพุ่น
นี่ไปเบิดแล้วพี่น้อง
พุ่นพุ่นนี่ อืมพี่น้อง
อืม
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยมีแต่ป่า
โอ้โอ้ย
เออ
อืมโอ้ยพี่น้องจับบ่ได้อืม เรียบร้อย โอ้ยตาทอง จับเอาจับเอา ลืม
นี่
นี่เป็นแผลพี่น้อง
ป่า
จับถือน้ำเปียกเจ็บเลย
อืมมีแต่ป่าพี่น้อง
อืม นี่ละป่า
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวก็ให้ตาทองไปเอาหมองลูกสาวจับเมื่อกี้จับบ่ได้
นี่พี่น้องเอ้ย
อื
ว่าแต่เอ้ยลูกเดียวเลยพี่น้อง ป่า
นั่น บ่ถือคู่
นะหัว
นี่มันบอกกันอีก
โอ้ยยังไงเนี่ย ไปทางใดมืด สีตักตักแตดแต่แตดอยู่
อืม
ขันหาป้านยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมสอง
อืมไปทางใด อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อืม
อุ้ย โอ้ยเนาะ ลงหันก่อน ก่าวไปก่อนจะกี่เอา
อืม จับเอาจับเอาเลยตาทอง อ่าหมองเก่ามันบกแน่แล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ
จับง่ายแน่ละพี่น้องมัน
อืมมันบก
คอนละ คอนละคอนละคอนละ บาทละสามละสี่ ละห้าละหก
อ่าตาทองจับเรื่อยๆนะพี่น้อง อือฮึ
ดีแห้งแต่ว่าปั้นว่าจะป้าคอไงพี่น้อง อือ นั่น
อืม ทอง
ปาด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 
เอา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 
ปาด นั่นเห็นบอพี่น้อง
นี่ ตัวใหญ่เลย
งามงามเลย
แมน ป๊าดพี่น้องตัวยังไงเลยนี่พี่น้อง ป๊าดหาแป๊บเดียว มันมันรัวๆเลยพี่น้องมันนี่ มัน หายำไหนก็มัน ถ้าได้ออกทำมาหากินนะพี่น้องเนาะ
มาดี
มันรุดในหากเขาเลยเนาะ
นั่น
นั่น
ขนาดขั้นเจนมุนเออ ยังแต่พออยู่
จับเอาจับเอาเลยตาทอง พอยังปลาคอ
โมท่านเห็นเลย
ที่ลูกสาวจับหลุด เสียมุมมุมเลยแผล
ไปหอดไก่แล้วเลี้ย
ไม่มีแล้วนี่นั่นแหละนั่นแน่นอนนะ นั่นน่ะ อืม ยังมีอีกได้ปลาคอน่ะ
ไม่อีกก็จะไปทางใด
มันรุดเร็วเนาะ
ไปทางหน้าหรือไปทางหลังเนาะ ทางหน้า
นั่นทางหน้าอีหลี อืมนี่ยังว่าพี่น้องแป๊บเดียว นี่ก็แก่งอ่ะ อืม อืมเจ้าทอง นี่นี่ เจ้าทองนี่
เห็นปะเห็นอยู่
ป๊าดพี่น้องนี่
เห็นอยู่พี่น้อง เห็นแต่หูป่า
ป่าลายค่ะ
หูป่าพี่น้องหูป่า
ตาทองก็ของคุณละ นี่ไงตาทอง เห็นแต่ห้อยโอ้ยผุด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 พี่น้อง เออ อ่ะจับเลยตาทอง
แซ่บ
อืม
แอะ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 
อืม
จับน้ำกับรุดมือนะ
อืม จับนำรุดมือนำ
ที่เรามันแทงลงไปพี่น้อง เออ
นี่เลยตาทองมันบืนมันนี่
นี่เด้มันบืดมาหน่อย
อืม
นั่น
นั่น
นั่น เห็นบ่
นั่นโอ้ยพี่น้องนี่ป๊าดนี่นี่นี่ ป๊าดป๊าดป๊าดพี่น้องป๊าด อืมจับเอาจับเอาเลยพี่น้องมันเนี่ย อืม
หัวป่า หัวป่าเลยพี่น้องเด้อ
อืม
มามาจับ น้ำตา ก้อนคอนแฮนแฮน
อืม
อืม
หลายๆเลยพี่น้อง อืมจะทองวันวัน อืม อืม โอ้ย เอาคอดู เอาคอมันดูด
ดุดลงพี่น้อง
เออผุดผุดโอ้ยพี่น้องอ่ะ เออมันแข็ง อืม อืม
ไหน
นั่นดิเห็นแล้วนะ นั่นแหละ อืม อืม อืมดู มันบืน นั่นดิ ตาท้องอันนี้เห็นมันนะ
เห็น
อืม อืม
อืม มันแจกดีกันเลยน้ำหูโอ้
จากโอ้โห โอ้โหอีหลี อืม อ่าให้บอพี่น้อง อืม อ่าคนดูอะไรพี่น้องมาเนี่ย
อืม มันแต่เขาไป
ดูเขาไปสิ อืม เปลี่ยนเป้าหมายมาอีก ลมแห้งเรียกจัดจัด
นั่นคือ
โอ้โหแล้ว
เมื่อเมื่อความมาป้าผม คุณมาไปเที่ยวกันถือว่าไป
แจ้นี่ก่อนเพิ่นว่า อืมเสียง
เลี้ยงมันเนี่ย
เออเสียงมันอยู่แถวนี้แหละ แต่ท้องลงไปละ ไหน เดี๋ยว อ่ะ
ข้างหลัง
อืม อย่างไรตาทอง
ครับพี่น้อง
จับอยู่คนนะ
แอะละแอะเลย
อือหือ อืม
อืม เป็นปลาดี
อืม
อืม
อืม อ้าวพี่น้อง มันไกลๆเอาตาทองไปวางไว้หมองนั้นเลย อืม อ่ะ
ว่างบ่ได้ครับพี่น้อง
วางว่าได้ติ
เดี๋ยว
วางว่าได้
ถึงละ
ไว้ตั้งเทิง
เดี๋ยวสิอยู่ไปให้พี่น้องเบิ่งเอง
โอ้ อืม อ่าพี่น้อง นี่มันกระแท้
พี่น้อง
อืม
เนาะ อู้รุดมือเนาะ
อืม
หาย
เอาตาทองรุดมาหนีน้ำได้นี่ รุดบ่ข่อยเห็นว่ามันรุดบ่ มันตกไปฝุ่นล่ะ
หายเลย
หายเลย ล่ะ เห็นแล้วนะ
เห็นละ
อืม เอาตาทองหาต่อ เอาเข้าไปแต่ทอง น่าจะคล้องดอกนั่น <laughs> หน้าพี่น้องเจ้าของดอก <laughs> อืม
แอะแอะแอะ
จังซี่แหละแต่ทองมีพี่น้องหลายเลยมีหน้าหลาย
พี่น้องแค่เลยพี่น้องเอ้ย
มีหน้าบ่บ่มี
ว่าตั้งแก่มันก็ต้อง
บ่ จังแล้วก็บ่เห็นเนาะ
แล้วก็บ่เห็นละ
นี่นี่เจ๊เจ๊นี่นี่นี่ตาทอง นี่รถเขา
ก็เห็นแล้วว่าแก่
เขาล่มอยู่นี่ นี่วะ
ว่าแก่นี่แหละห้อยมัน ป่าแลนบืนลงไปสิ
อืม
น้ำห้อย
แต่คอยคือไปเห็นในเรื่องแอะแอะแอะเลยล่ะ
แต่มันบ่แอะกับเตีย
อืม วันนี้
ท่านเห็นหน้านี่
นั่น
ห้อยหนูบ่
พี่แม่นตัว นั่นเขามีน้ำมีแล้วมันบ่มีน้ำ
นะครับตอนนี้น้ำมันดังป๊อกเลย
มันนั่งแอะแอะแอะแล้ว
อืม
เป็นยังไงบัดนี้มองนี้บัดนี้ นี่วะ มันมืดออกไปหมดแล้วมั้ง แต่น้ำมันบ่มี ไหน เปิดมาเรื่อยๆอืม น่ะมันบ่มีน้ำ นี่วะ
นี่น้อย
อืม
ห้อยหนู
ห้อยหนู
ดื้อ
ห้อยหนูมันก็บื้น หากินเขาสิ อืม
อืมป่าป่า
อืมนี่ดิป่า อ้าว เข็ง อืม
ดูมาขานี่ ตัวหนึ่งพี่น้อง
อ่าเห็นหนึ่งวะ
มาเปิดด้วยพี่น้อง
อืม นี่วะ อืมป้าหยังป้าหยัง
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
ป้าหยังล่ะ ป้าหยังเรือทอง
ไหน ปลาดุกบ่ปลาดุกพี่น้อง
โอ้ปลาดุกอุ้ยงามงาม
ปลาดุกปลาดุก
นี่ตัวงามเลยพี่น้องอืม
อุ้ย หาย
หายหาย
หายอีกจ่อยพี่น้อง ไหน
อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง อืมเดียก
เออ หนี
เบิ้งมันเดียกเออ
หนี หายเลยเบื่อบัด แต่ไปไปไปเลยบัด หาย
มันมาไปเลยดอกมันอยู่ดีดีแหละ
อยู่นี่จะได้ผีมันขึ้นมาผี น่ะ
อ่าเห็นบ่ อืม นี่ตามจนเจอ อืม
พี่น้อง
โอ้ตัวงามดีเนาะปลาดุกหนาโอ้ปลาดุกหนาเป็นอย่างสีเองพี่น้องอืม
ปลาดุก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 
อืม ก็งามดี
ปลาคอหน้า
อ่านี่ปลาคอหน้า เออ อ่ะมันมันรัวๆเลยพี่น้อง
ยางมาด้วยพี่น้องวะ
เราหาจนบ่มีหมองหาอีกแล้วมั้งพี่น้องน้ำยังมีอยู่หมองนี้นี่พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
นี่นี่
เดี๋ยวอยู่สามงานสี่งาน
ได้สามงานสี่งานหาไปเรื่อยๆเลยเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายจะดีเสมอมา จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่น้องป่า
นี่ไล่หูไล่ตาแนวขอถูกขออภัยด้วยจ้าเด้อ ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะบ๊ายบายจุ๊จุ๊บ
ไปพี่น้องมา
ไปเนี่ยโอ้ยลม โอ้ยลม ลมวอยวอยลมแห้งเลยพี่น้อง ลมแห้งแดดก็แห้ง แต่นะตอนเช้าเนาะ
พี่น้อง
ยังสีโผสีเว
ไป
อ๋อ ลมแห้งจนเขาหัวเลย เปิดลม อ่ะ